เปรียบเสมือนการเปิดโลกทัศน์การเรียนรู้ทางฟิสิกส์ใหม่สำหรับผมเลยครับ ซึ่งสามารถนำความรู้เหล่านี้นะครับไปประยุกต์ใช้ให้เข้ากับการเรียนการสอนได้ การสอนหรือการเรียนรู้ของกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ เราก็สามารถนำไปปรับหรือไปประยุกต์ใช้ให้ได้ว่าจริง ๆ แล้วฟิสิกส์ของเราเนี่ยมันไม่ได้เกิดมาจากคำว่าสัจจะหรือเป็นตัวเลขเพียงอย่างเดียวเนาะนะครับ เราสามารถนำความรู้ต่างๆ เหล่านี้ไปประยุกต์ว่าที่มาและความสำคัญตลอดจนรากฐานของฟิสิกส์จริง ๆ แล้วเป็นอย่างไรนะครับ
ซึ่งหลังจากที่ได้มาศึกษา ที่ NAS Academy นะครับก็ได้รู้หลักการของกระบวนทัศน์เชิงระบบนะครับ กระบวนทัศน์เชิงระบบเนี่ย มีประโยชน์อย่างมากนะครับที่จะใช้ในการ จัดระบบระเบียบหมวดหมู่ความรู้นะครับ ความเชื่อมโยงต่างๆของศาสตร์ต่างๆทางด้านฟิสิกส์ให้เป็นหนึ่งเดียวครับซึ่งมีประโยชน์มากนะครับในการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนนะครับ
ซึ่งทำให้เราเห็นภาพกว้างของฟิสิกส์นะคะ แล้วเราก็ทำให้รู้ว่า misconcept ที่อาจจะมีความเข้าใจผิดก่อนหน้านี้คืออะไร อาจารย์เขาก็จะเน้นย้ำแล้วก็ทำให้ทุกคนเข้าใจถูกขึ้น ซึ่งโครงการนี้ดีมากสำหรับนักศึกษาครูอาจารย์ที่สามารถต่อยอดนะคะ สามารถนำความรู้เนี่ยไป บอกนักศึกษาต่อไปได้
เรียกได้ว่าเป็นการ ปรับทัศนคตินะครับในการสอน วิชาฟิสิกส์นะครับ โดยท่านอาจารย์บุรินทร์เนี่ยก็ได้กรุณา ให้ความรู้เกี่ยวกับ องค์ความรู้ปรัชญานะครับมาผนวกเข้ากับการอธิบายศาสตร์ในเชิงฟิสิกส์ทำให้ผมเนี่ยได้ต้องมาคิดกระบวนทัศน์ในการสอนใหม่ว่าเราจะเชื่อมโยงเนื้อหาของฟิสิกส์ที่มันกระจายกันอยู่เนี่ยให้เป็นเนื้อเดียวกันอย่างไรครับ
ก็ที่มาค่ายนี้นะคะ หนูก็ได้ประโยชน์เกี่ยวกับแบบการไปประยุกต์การสอนนะคะแบบว่าในอนาคตอย่างเงี้ยค่ะ ตอนที่หนูจะไปสอนนะคะ หนูก็จะมีความกดดันว่าแบบเราจะไปสอนนักเรียนยังไง เพื่อที่จะแบบให้เขาเข้าใจอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็จะจำแล้วหนูก็จะกดดันตัวเอง กลัวว่าจะตอบคำถามนักเรียนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมาค่ายเนี้ยค่ะ อาจารย์บุรินทร์เขาก็สอนว่าเวลาเราสอนเด็กอะค่ะ ก็ให้สอนเหมือนแบบเราเล่าเรื่องอย่างเงี้ยค่ะ ให้นักเรียนเรียนรู้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เราไม่กดดันตัวเองค่ะ
เมื่อก่อนจะรู้สึกว่าฟิสิกส์ก็คือฟิสิกส์มันก็คือสมการเอาไว้ตอบคำถามปัญหาเฉยๆ แต่พอวันนี้เราได้รู้ว่าเฮ้ยฟิสิกส์อ่ะมันเป็นมากกว่าฟิสิกส์นะ มันทำให้รู้สึกว่าเราอ่ะจะต้องหลงใหลไปในฟิสิกส์ก่อนแล้วถึงจะสามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับนักเรียนต่อไปได้ค่ะ
ได้รู้ความรู้เนี่ยในทางฟิสิกส์เนี่ยเห็นภาพชัดขึ้นละเอียดขึ้นครับผม
ก็คือได้ข้อคิดมุมมองดีๆ ที่สามารถนำไปประประยุกต์ใช้ในห้องเรียนได้ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือว่าสามารถนำความรู้หรือเครื่องมือที่ได้จากการเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิเคราะห์ สังเคราะห์ วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยค่ะ สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับงานที่หนูจะเข้าร่วมในงานสัมภาษณ์ แล้วก็โปรเจกต์ที่หนูจะทำได้อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
กระบวนทัศนศึกษาทางฟิสิกส์ก็จะเป็นแนวทางหรือทัศนะในการที่จะตระเตรียมเครื่องมือในการวิเคราะห์แยกแยะองค์ความรู้อาจจะก่อให้เกิดความ ปัญญาแล้วอาจจะอาจจะก่อให้เกิดความรู้สึกว่าชื่นชอบและมองเห็นความงามของวิชานี้นะครับ แล้วก็วิชาอื่นๆในศาสตร์อื่นด้วย